เบ็ดน้ำยำหนึ่งกระบวย น้ำมะนาวหนึ่งกระบวยเล็ก หรือว่าตามชอบ ชูรสนิดหน่อย พริกตามชอบ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว เพิ่มความหอมนิดหน่อย เอา
ถือห้ามาห้าสิบ
โคเลโคเล
หนูโอนเลยนะคะสอง
ครับ
แต่อันนี้อร่อย
สุดยอดน่ากิน ชูหน่อย
ของแพ้ใส่อันไหนยังไม่มีถุง
เอายังอุ๊ย
เอายำวุ้นเส้นเผ็ดเผ็ด
อืม
อืม